สวัสดีตอนเช้าครับผม ตอนนี้ก็อยู่อุดรเด้อครับผม มาส่งแป้งที่อุดรครับ มื้อนี้ก็บ่ได้เอาลูกมานำเด้อครับ มาตอนเดียวสั้นๆ เด้อครับมื้อนี้ อยู่อุดรธานีครับผม สวัสดีตอนเช้ามาทักทายครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาถึงบริษัทไทยนำสำปะหลังอุดรแล้วครับ ไทยนำสำปะหลังอุดรครับ เอาแป้งมาส่งแป้งครับผม โรงแป้งครับ แป้งมาส่งครับ แป้งมาส่งโรงแป้งครับผม <laughs> สวัสดีครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศ บริษัทไทยนำอุดรครับผม บรรยากาศรถมาขายมันครับผม เยอะแยะเลยครับผม บรรยากาศรถมาขายมันที่อุดรครับ มาขายให้ชมครับผม ตอนเช้าๆ มีหยังยาย มีหยังขายนี่
อันนี้อ่อมกบ
โอ้ แบบบ้านๆ เนาะตัวนี้ มารีวิวครับ มารีวิว แม่ค้าอยู่อุดรนะครับนี่ มาแต่ศรีสะเกษเด้อครับ มาถ่ายนี่
มีฮอดลาบปลาดุกด้วยจ้า
แซ่บครับผม กินหลายอย่างครับ ไทยนำสำปะหลังครับผม ของหลานมาพ้อกันครับผม อ่อมกบกับอ่อมหอยครับ มาเด้อครับ มาเด้อ